สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านเนาะที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube m Ford for You Channel 1 ของแอมอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ รบกวนเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อรอชมคลิปดีๆ ภายในช่อง m Ford for You Channel 1 นะคะแอมเป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ อันนี้เป็นบัตรประจำตัวพนักงานของแอมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดแต่งทั้งหมดที่เราใส่ให้ลูกค้านะคะ ในรุ่น XLT เรามีจำหน่ายทั้งเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าราคาที่ ให้ไว้นะคะ ราคาเท่าไหร่ด้วย แล้วก็ชุดแต่งทั้งหมดนะคะที่เป็น ของแถมฟรีๆนะคะ ไม่มีชาร์จค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มทั้งสิ้นนะคะ รถคันนี้รับรถเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าปกกันนะคะ แล้วก็ฝากลูกค้าอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะประกอบอาชีพอะไรเนาะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าข้าราชการหรือพนักงานบริษัทนะคะ มีส่วนลดพิเศษพิเศษให้ลูกค้าทุกอาชีพด้วยนะคะ แล้วก็มีบริการด้านไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่และรวมถึงการส่งมอบรถ นอกพื้นที่ให้ด้วยนะคะคันนี้จะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายเนาะคันที่ 2 ของช่องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าชุดแต่งทั้งหมดที่แอมแต่งให้ลูกค้าฟรีๆคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดแต่ง F150 คันนี้นะคะ ที่กำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ บอกอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าลูกค้าสามารถเลือกชุดแต่งเองได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเหล็กหน้า F Spider หรือว่าเป็นชุด แต่งของ Hamer รอบคัน อันนี้ลูกค้าก็เลือกได้นะคะ อยากได้เงื่อนไขแบบไหนทักเข้ามาหาแอมได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ 064-296-4964 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันนะคะสำหรับ ตัวชุด F150 นะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ 1 ที่เห็นเด่นๆ ชัดๆเลยนะคะ จะเป็นตัวกระจังหน้า FORD Ford ภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ไฟ LED 3 ดวงเล็กๆ ที่อยู่ตรงกระจังหน้านะคะ ชุดครอบชุด ไฟตัว C ด้านซ้ายด้านขวานะคะ แล้วก็ครอบตัวกันชนด้านใต้นะคะ จะเป็น 3 สีให้เลยนะคะ สีเงินสีดำแล้วก็สีบรอนซ์คู่ตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนสุดนะคะ จะเป็นตัวสกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้เป็นทรงเรียบนะคะ เป็นสี two-tone เช่นกันค่ะ สีบรอนซ์เงินตัดสีดำด้าน แล้วก็มีบล็อกลูกเต๋าข้างๆ ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะอีกชิ้นหนึ่งค่ะที่ให้เพิ่มนะคะให้รถดูสวย โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ จะเป็นตัว ครอบไฟหน้านะคะ อันนี้เราใส่เพิ่มค่ะอีกชิ้นหนึ่งนะคะสำหรับด้านข้างที่มากับชุด F150 นะคะ จะเป็นตัวซุ้มล้อ ซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นขนาด 6 นิ้วนะคะ ไม่มีหมุดนะคะ ไม่มีการเจาะทำลายชุดสีตัวรถใดๆเพิ่มทั้งสิ้นนะคะ ใช้ซิลิโคนในการยาเพิ่มความหนาแน่นให้กับตัวซุ้มล้อมากขึ้นนะคะ รวมถึงตัวแม็กยางนะคะ ตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์เลยนะคะ จะเป็นตัว แม็กแท้ของ Lenso นะคะ ลายหยดน้ำนะคะ อันนี้เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆนะคะ รวมถึงตัวยาง ยางตัวนี้เป็นยางของมิชลินนะคะ ซีรีส์ยาง 26570 R/16 นะคะ วิ่งบนทางเรียบได้ดีทางขรุขระได้ดีนะคะ เรียกได้ว่าคุณภาพของยาง 100% จริงๆนะคะ แล้วก็รวมถึงด้านข้างนะคะ ชุดแต่งทั้งหมดเราจะใส่เป็นสีชุดสีของ ดำเงาทั้งหมดนะคะ เพราะว่าคู่ตัวของ XLT นะคะ ตัวครอบกระจกตัวครอบมือเปิดนะคะ จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็ใส่ตัวกันสาดให้นะคะ ปกติจะไม่มีมาคู่ตัวโรงงานนะ แล้วก็ด้านท้ายค่ะครอบฝาถังน้ำมันนะคะ เราใส่ให้ทั้งหมดนะคะ รวมถึงในส่วนของท้ายกระบะนะคะ จะ ที่เห็นเด่นๆชัดๆมากๆนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนจากกันชนที่มาคู่ตัวโรงงานนะคะ เปลี่ยนเป็น กันชนเหล็กของ Outlander นะคะ ยังคงเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดไว้ให้นะคะ แล้วก็ใส่ตัวห่วงแดงเพิ่มไฟส่องป้ายกระบะให้ลูกค้าเพิ่ม รวมถึงตัว ดาบหลังนะคะ ดาบหลังตัวนี้ใส่ให้เบ้ากันรอยครอบมือเปิดกระบะ liner ตัวนี้ใส่ให้ฟรีๆนะคะ แล้วก็ชุดแต่งทั้งหมดที่ ถอดออกนะคะ อันนี้เราคืนให้ลูกค้าทุกชิ้นงานนะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆรถกันสักนิดนึงนะคะสำหรับตัว XLT สีบรอนซ์เงินนะคะ เรียกได้ว่า โซนภาคเหนือกำลังฮอตยอดฮิตนะคะกำลังชอบรถสีนี้มากๆนะคะ ครั้งที่แล้วที่ไปส่งที่จังหวัด ตากนะคะ ก็เป็นสีบรอนซ์เงินเช่นกันนะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตมาไวไปไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะต้องออกเดินทางในคืนนี้นะคะ แล้วก็ไปฟ้าสางที่ จังหวัดเชียงรายเนาะฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์นะคะ แล้วก็อยากได้โปรดีๆนะคะ ชุดแต่งสวยๆนะคะ ก็มีรับประกันการันตีชุดแต่งเข้าไปในประกันภัยให้ด้วยนะคะ อยากได้โปรแบบไหนทักเข้ามาหาแอมเลยนะคะ 064-296-4964 นะคะ แล้วแอมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ ทักเข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเนาะสำหรับวันนี้แอมขออนุญาตลาไปก่อนนะ อยากได้โปรแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาหาแอมได้เลย เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นี้